ว่าไงทุกคน มาเจอกันอีกแล้วนะ วันนี้มาเล่นซุปเปอร์แมน รู้จักปะซุปไก่สกัดไอ้ห่า ก็เล่นไม่ค่อยเก่งหรอก เอาจริงกูเล่นไม่เป็นเลยด้วยซ้ำ ไม่รู้นะว่าจะไถโดนหรือเปล่า ถ้าไถไม่โดนก็ช่างแม่งเถอะ เป็นไงล่ะมึง เจอตาเลเซอร์กูเข้าไปบอกเลยร้อง อุ้ยเหี้ย โอ้ยแวนกูขอโทษ เจอกูสัตว์ นี่เป็นไงล่ะมึง จากเป้าหมัดซุปอะ โอ้สตันก็เยอะเกินไอ้เหี้ย เฮ้ยได้นะโหไม่ได้ว่ะ แบ็คมาว่ะ อ้าวแล้วแครี่ไปไหนอะ งง งงเต็กงงเต็ก งงงเต็กงงงงงงงคุยอะไรอะซูก้า เงาไงกับกูอะ เฮ้ยไอสัตว์จู้เก่งนะมึงอะ เฮ้ยแบ็คแมนมาว่ะ โอ้เรียบร้อยโดนไอ้เหี้ย เกินไป ตานี้มีโอกาสแพ้สูงเลย ไอสัตว์รู้ตัวยินดีจังเลยนะมึง ไอ้เหี้ยมึงก็รู้ตัวดีเกิน ไปนะบางทีอ่ะ แล้วด้านล่างมีการบวกกันแล้ว เดี๋ยวเราต้องวิ่งรอบสักหน่อย โอ้โหแม่งกูมาแต่ละทีไอ้เหี้ย นึกว่ามีสงครามซีวิลวอร์ไอ้สัตว์ไม่เห็นกูจะมาทันเลย แม่งพอกู ไอ้ห่า โอ้ย โอ้โหมึงก็ยังขัดกูได้อีกเนาะไอ้ห่า เกินไปเหี้ยบางทีอ่ะการเล่นซุปแม่งก็ยากชิบหาย จะไถออกก็ไม่ได้ไอ้ห่า กูละท้อมีตัวแวนสตันอีก นี่โอ้โหโดนลุมกระทืบไปเหี้ย โอ้ยแบ็คแมนก็อยู่ตรงนี้อีกไอ้เหี้ยเอ้ย อ๋อ กูว่าและทำไมแวนมันถึงแรงจังวะ แม่งออกของเวทนี่เองไอ้ห่า กูว่าอยู่ว่าทำไมแม่งยิงแรงจังเลยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ที่อย่างงี้หนีไวจังเลยนะไอ้เหี้ย โอ้เพื่อนมึงมา อ๋อ ที่อย่างงี้มากันเต็มเลยนะไอ้สัตว์ คุยได้แค่ลุมเหรอวะ ตัวกูได้หมดนะพวกมึงไอ้สัตว์ ได้แค่ลุมอ่ะ ซูก้านี่ก็ได้แค่ลุมอ่ะนะครับ ก็ไม่มีปัญญาที่จะมาฆ่าคนอย่างผมได้หรอก ผมจะพูดฮะ เราก็ไม่ต้องไปสนใจไอ้แพนด้าโง่ๆแบบนี้หรอกนะ เราไปไถคนอื่นก็ได้ มันมีตัวผิวโคตรเยอะเลยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนี่ก็ขัดจังเลยไอ้สัตว์เอ้ย มาดิ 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 อู้ มาดิ อู้ อู้ ไม่ตายนะ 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 ไม่ตายอ่ะ <coughs> ขอโทษที เจ็บคอ เสียงแหบแล้วไอ้ห่า โอเค เสียงน่าจะกลับมาเป็นปกติแล้วนะ เกมนี้น่าจะเป็นเกมยาวๆอ่ะ ไอ้เหี้ยเสี่ยวซูก้าแม่งขัดชิบหายไอ้สัส นี่ไงควยอะไรแวน โอ้ นี่ขัดอีกแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยไอ้เหี้ยไม่ได้บินขึ้นแล้ววันเนี้ยกูไอ้สัส ไอ้เหี้ยบินไม่ขึ้นเลยไอ้สัตว์ขัดจังเลยไอ้ห่า โอ้โหไอ้สัตว์ตายไวจังเลยนะมึง แหนที่กูจะไถนี่เร็วจังไอ้เหี้ย ที่อย่างงี้แม่งรีบตายไอ้สัตว์ โถ่ไอ้เหี้ยนึกว่าจะเก่งไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์เอาไงกับกูวะ มาดิ มาดิไอ้สัตว์ตอนนี้กูของมีแล้วไอ้สัตว์มาดิ เอาเบ้าประมาณเอาเบ้าเอากับกูเปล่ามึงอ่ะ เยอะไอ้สัตว์เยอะไอ้สัตว์มาดิหนีทำไมอ่ะโอ้ไม่ใจเลยนี่หว่าโอ้ไม่ใจเลย เอาเบ้าเอาเบ้าไม่ใจเลย โอ้ถอยดิไอ้สัตว์รออะไรอ่ะ แม็กแมนมาวะ นี่ไงเอาไงอะซุป โอ้โหไม่ใจเลยไม่ใจเลย สุก้าไม่ใจเลยนี่หว่าเถอะมาดิครับ <coughs> อยากโดนอ่ะอยากโดนอ่ะอยากโดนอ่ะ นี่ไงนี่ไง ก็ตายไปดิแวนอ่ะโอ้โหต้นเกมเอากูเยอะเลยนะไอ้สัตว์ กูมาแล้วไอ้เหี้ย เออวะ หนีเยอะไอ้สัตว์ จูเก่งนะมึงไอ้เหี้ย เรียบร้อยเอาสู่เพื่อนรัก จูเก่งกันเกินไอ้เหี้ยมีแต่ตัวพิ้วๆต้องเอาแต่แวน เอาเลยเพื่อน ซูเปอร์แมนแม่งถึกมากแต่ มึงก็อย่าไปเล่นเลยซูเปอร์แมนไอ้ห่า ไปเล่นตัวที่แม่งตัวอะไรวะจำไม่ได้ โอ้โหตายว่ะ ไม่รู้ว่ะจะออกของอะไรดีวะ ช่างแม่งแล้วกันนี่ห่า หอหอยหอหอยหอหอย ไม่มีอะไรให้ทำละ ดูท่าว่าเกมน่าจะชนะนะ โอ้โหไอ้เหี้ยสตันกูอีกแล้ว โดนสตันประจำเลยฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งบวกกันรอกูก่อนเพื่อน มาดิมาดิมาดิอยากโดนอ่ะอยากโดนอ่ะ โอ้เหี้ยไม่ได้มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิ วิเหี้ยขอโทษครับพี่ โอ้เรียบร้อย โอ้เกมไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วแหละ การเล่นซูเปอร์แมนนี่คุณต้องไถให้เก่งและดูอย่างผม โอ้โหแรงจังวะไอ้เหี้ย มาดิมาดิ อะไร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 มาดิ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 หนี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 ทำไมอ่ะ ไม่ได้ใจเลยนี่หว่า มาดิมาดิมาดิซุปอะซุปก็มานะโหโดนสตันว่ะ โอ้โอ้โอ้โดนลุมกระทืบไปเหี้ย กูโดนลุมกระทืบอยู่คนเดียวไอ้ห่าไม่เห็นจะมีใครมาช่วยกูเลย เอาไอ้เหี้ยนั่นเอาตายตายสัส กูเราไม่ชอบตัวละครใหม่ชิบหาย โอ้ตายไป7ช่วยไป10อะครับโคตรมีประโยชน์ คิวไป4อะ ไม่ชอบแบนเลยมันไม่มีตัวไอ้นั่นก่อน นี่ไงเอาไงอะ กระทุ้งไปดิกระทุ้งไปดิกระทุ้งไปดิมาดิมาดิซุปไอสัตว์ไอ้ดิเขี้ยมา เอาเปล่าเออตายซะไอสัตว์จบ จบเกมได้เพื่อนมาจบแล้วไปจบกันเถอะ บายบายจบเกมจบเกม จบได้ปะวะไม่น่าได้นะ จบไม่ได้วะ กระทุ้งกระทุ้ง <coughs> ต่อยไป1ซิงเกิลไอ้สัส เอาไงอ่ะว่าไงอ่ะเพื่อนว่าไงอ่ะเพื่อนหนีทำไมอ่ะเพื่อนตายซะเพื่อน นายทำเราไว้เยอะนะเพื่อน สัตว์เอ้ยจะตายเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาเด้มาเด้มาเด้อยากตายอ่ะครับโอ้ ทำไมไม่ดูกันเลยวะคลิปเนี่ย กระโดด1สเต็ป จบ จบได้โอ้โหจบไม่ได้แล้วถอยเลย เฮ้ยเฮ้ยตายเหี้ยตายนะเนี่ยกระทุ้งไม่ดีสัตว์ ไงสัตว์รู้จักจะเอาเหรอไอสัตว์จะเอาเหรอไอควายตามทันหรือเปล่า ตามทันหรือเปล่าพี่นิวสายวิ่งนะไอ้น้อง อะไรอะไรโอ้โหไอ้เหี้ยนี่ก็ขัดจังเลย โอ้ขัดกูซะแบบ เอาว่าไงอะซูก้าเพื่อน ไม่เท่าไหร่ ว่าไงอะแบ็คแมนไอสัตว์ I am the Black Man อยากโดนอะครับอยากโดนลุมอะเอาปะล่ะซุก เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าเอา เอาเพื่อนเอาเพื่อนไอสัตว์กวนตีนนะไอเหี้ย โอ้เพื่อนหายสัตว์หายหมดเลยแม่งไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ เกินไป เพื่อนกู เมื่อกี้ผมก็โดนลุมอะนะถ้าไม่โดนลุมก็ไม่ตายหรอกบอกให้ คุยอะไรอย่ามาทำเพื่อนกูไอ้สัตว์ จบไอ้สัตว์ จบนะ แค่บอยบอย ซุปอะไร อะไรของมึง อย่าตายอย่าตายก็จบแล้วนะ